เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำมือใหม่นะผมสำหรับการเล่นเบลนะ โดยคลิปนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมไว้บอกนะครับผมสำหรับมือใหม่นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการเล่นแบบเอาตายอ่ะก็คือแบบว่าไม่ปานีใครเลยนะครับผมก็จะเป็นสายซ้ำนั่นเองนะซ้ำแล้วซ้ำอีกเงี้ยคือแบบฆ่าเสร็จเกิดมาซ้ำเลยมันจะเป็นการเพิ่มอัตราชนะให้ตัวเองสูงมากขึ้นนะ แต่สายนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสายที่แบบมันดูอาจจะดูน่าเกลียดไปหน่อยแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่แบบเอาชนะเอาแต้มเอาคิวเนี่ยผมแนะนำเลยแต่เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผมแต่เราเริ่มเกมกันเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ผมลืมเซต perk ไง โดยเซต perk นะผมก็จะใช้ Poltergeist ดูดพลังกายแล้วก็ After Shock นะครับผมโดย Poltergeist เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้นะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสองเซตเลยแต่ว่าเซตแรกผมจะใช้ Poltergeist ก่อนละกันโอเคเพื่อเป็นการไล่ล่าให้ต่อเนื่องนะครับผมไป ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะเราได้ไปด่านวัดล้างฮะโอเค อันดับแรกเลยเราไปไล่พังประตูก่อนนะ เพราะว่าการมีประตูเนี่ยมันทำให้เราแบบหงุดหงิดมาก เวลาที่เราไล่ล่าอยู่เงี้ยแบบมีประตูอัดหน้าคือแบบโมโห มันทำให้เราเสียจังหวะการไล่ล่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้มีคนเปิดไปแล้ว โอเค งั้นผมจะขึ้นบนเลยแล้วกัน อันดับแรกนะครับผมก็หาคนไล่ฆ่าไปก่อน เราเจอแล้วตรงนี้เขาเซตยันมาจุกเลยไง วนซ้ายขวาไอ้ทางวนอย่างเงี้ยผมว่าอย่าวนเลยนะแนะนำให้วิ่งทางตรงอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเราโดนจุดวนอย่างเงี้ยคือแบบเราก็เสียเปรียบเลยนะ แล้วดูบัตรตีผมไม่ขึ้นนะประเด็น ดูดิพอจะขึ้น โคตรอย่างงง ปามีดมาแล้วนะ โดดจริงไม่มีเฟซเขามี perk ใหม่นะ พังมาก่อน มีประตูซ้ายมือด้วย นี่แหละที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อต้นเกม เออ ลำบากจริงฮะเจอคนสมัยเนี้ย ผีมันเล่นยากขึ้นจริงแต่ละวัน แปะยานอีกอะดูดิ นั่นไง ผมบอกเลยคือแบบ ยากมากๆเลย มันต้องใจเย็นระดับหนึ่งอ่ะ ผมต้องเอาตีมก่อนนะ นี่คือบัตรลัดตีขีดผมก็ยังตามไม่ทัน แค่แรกเสร็จแล้ว ต้องหม่ง บาบาดอไปเอาเลยนะผมขี้เกียจเดินละ อันนี้ชอบเฟกด้วยต้องหลอกให้มันโดดเลย โอเค ยากครับยาก ตึงเลยอะ พังเครื่องไปก่อนนะ ตอนนี้รอเต็มเกิดแล้วเราก็ลงไปซ้ำได้เลยอะ โอเค รอดู เกิดตรงนี้แหละ ตรงเนี้ย อย่างแรกเลยนะให้จำจุดเกิดก่อนแต่ละตัวแต่ละแต่ละรอบแต่ละแมปไม่ใช่เออคือต้องจำจุดเกิดให้ได้ก่อนนะผมเพื่อที่จะจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ แบบว่ารู้ว่าเขาเกิดทางไหนอะไรอย่างนั้นอ่ะเออเหมือนเมื่อกี้ผมจำจุดเกิดได้อะไรเงี้ย ผมต้องชนอ่ะ โอเคเขาเลือกที่จะวิ่งซ้ายว่ะ อย่างเงี้ยคือเพื่อนแบบเริ่มวุ่นวายละ เรียบร้อย คือสมัยนี้เนี่ยเราเราเป็นผีที่แบบเราเล่นยากมากๆอ่ะ เราเราไม่จำเป็นต้องมีอีโก้แบบเออแบบยังไงอ่ะ ให้เขาเล่นอ่ะ <laughs> ผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่า คือแบบสวดก็เร็วอยู่แล้วแล้วแบบจูก็จูได้นานแค่วิ่งทางตรงก็แบบรอดแล้วอ่ะ ผมเลยมองว่าการซ้ำเนี่ยมันจำเป็นนะสำหรับคนที่แบบเล่นเอาซีเรียสหน่อยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมโอเค ตอนนี้ยูริก็วันทีละ จุดวนรอบยนต์มันยาวมากเราเลยลำบากไง โล่มาพอดีเลย ตอนนี้ยามกับดิพาผัดกันสวดอยู่ เดี๋ยวนะ โอเค ไข่มันพันสายสิญจน์เก่งจังเลย ปล่อยไปก่อนแล้วกัน เราจะเสียโล่มากๆไม่ได้ฮะ โอเคเก็บวิญญาณมา ผมไปซ้ำเลยแล้วกัน เนี่ยอย่างบัตรละสามขีดผมก็ยังจะแบบว่าไม่ค่อยจะทันเลยนะ ถ้าแบบมียันหรือมีประตูอะ คือแปะไปทีคือแบบจบเลยอะ ฟาด อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้ผมว่าผมตีไปก่อนแล้วผมล่วงมาก่อนไง ต้องเปอีกบาน อย่างนี้ไปหายูริได้เลยนะ ได้ยามปะ การบับ portal ที่ดีคือการบับ portal หาคนถูกจังหวะแบบว่า รู้ว่าเขาไปไหนอะ แต่ผมไม่รู้ไงว่ายูริมันไปไหนตอนนี้ ประชุมนิพาละ ไล่ยาไม่เจ็บก่อน มียันแปะมาเลย ไม่ไล่แล้ว เอ่อเกิดตรงนี้เหรอใช่เกิดตรงนี้แหละไอ้ตุ๊กตุ่นชุบมันหายไปแล้ว แต่ไปทางไหนเนี่ยเดี๋ย หาสักคนหนึ่งก่อนฮะ ผมหาใครไม่เจอเลย มีสายสิญจน์นะพันไปก่อน ยูริฉีกออกมา บึมบั่มซัมเบ้ อุ้ยตกใจ ได้ได้เดี๋ยวลอง ผมอยากได้ยูริ ยามันฮิตแล้วนะ ตอนนี้นิพาโอเค ถ้างั้นเราก็ต้อง ต้องรอวิญญาณเวลานาเป้หยุดถ้าหยุดเดินคือยูริมันมาเก็บละแล้วผมก็จะล่อยูริได้เลยในเวลานั้นแหละ ตอนนี้หยุดไปละ ตรงนั้นแหละ นี่พาลงไปล่างนะ ตอนแรก เนี่ยมันก็อย่างติมที่เป็นตัวจุกอ่ะคือเราแบบพอเก็บเขาได้คือเราเราชิลเลยเห็นปะ อย่างนั้นแหละผมถึงมองว่าแบบการซ้ำคือมัน มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์เราจริงๆนะ สามสิบวิ ประตูเล่นเละหมดแล้วนะตรงเนี้ย ฟาดเปล่าฟาดมุมปะ นั่นไง โอเค ยังไงผมก็ขออภัยในเรื่องเสียงนิดนึงนะอาจจะพูดแบบไม่ค่อยชัดเป็นทั้งร้อนในเป็นทั้งไข้หวัดโอ้โห โคตรอย่างแล้วอะไรติดหน้าผมเนี่ย ตอนนี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะแปดนาทีครึ่งถือว่าใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยละกัน โอเคต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นฆาตกรต่อเนื่องแทนพอเทอร์ไกนะครับผมแต่ว่าเซตปืนเนี่ยผมอยากจะบอกก่อนว่ามันต้องใจเย็นอะ ยิ่งผมเป็นคนที่แบบใจร้อนมากเวลาไล่ล่าอย่างเงี้ยคือแบบถ้ามีประตูมีอะไรมากั้นคือมันหงุดหงิดมากอะ โอเคแต่นี้เนี่ยเราต้องแบบว่าใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราได้เป็นด่านมหาวิทยาลัยคณะยาวนะด่านนี้เนี่ยผมบอกเลยผมเละจริงๆเพราะว่าประตูเยอะมากแล้วก็รูกำแพงเยอะมากๆด้วยนะครับผม โอ้โห ถ้าแบบสลับด่านกันเมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะชิลนะ โอเคต้นเกมเราพังไปก่อนฮะ บ่นอะไรนางเบล โอเคประตูนั้นมีคนเปิดหรือยังยัง กำลังวิ่งไปเดี๋ยวนี้แหละโอเคมีคนมาเปิดละ หลบไป โอเคปิดตัว อันนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอคนจากตาที่แล้วนะ อ่าติมกับนาเป้อะ มาจากตาที่แล้วนะ ตอนนี้มีรูจำได้ อ๋อหนอมายืนรอผมเลยเหรอ ผมให้ไปก่อน เปประตูมา เขาฉีกไปซ้ายแล้วเหรอ อ๋อยังยืนรออยู่ตรงตรงหัวมุมนะอย่างเงี้ย น่าโดนไปดิ ไม่วิ่งด้วยไม่วิ่งด้วยมันรอกับที่ไง โอเค ลงเปล่าอ่าลงเรียบร้อยแบบบอทเทลเลยครับรออะไรอ่ะ โอ้ย double hit เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว สื่อสารกันแล้วสื่อสารกันแล้วมันสื่อสารกันแล้วตอนเนี้ย มันบอกว่าเบลอ้อมเบลอ้อมโอ้โหผมก็พลาดว่ะ ก็ฟาดมาถ้ามันจำเป็น body block ทำไมเพื่อนวิ่งมาจีกแล้วไม่อ่านอะไรกลุ่มอีกแล้วนะอย่างเงี้ย ถ้าผมจัดเลย มีมีรูว่ะเฮ้ยทัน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  ทันเออ สวย เก็บ อ่ะเราเก็บแบบ bottle ไว้ให้ติมนะครับผมโดยเฉพาะเลยก็ถ้าติมเกิดปุ๊บเราก็แบบ bottle ลงมาข้างล่างนะผมจำไว้ก่อนว่าเป็นโซนนี้โอเคครับ โซนนี้นะ ติมเกิดมาเมื่อไหร่โดนผมแน่ฮะ ผมจะมองไปที่ตรงนั้นแล้วเราก็แบบ bottle ลงไปเลย จ้าเอ๋ แต่เราติดปิงว่ะไม่เป็นไรฮะมันก็โซนกับคนที่สวดเหมือนกันเอ้ยชุบเหมือนกันคนที่เกิดดิโอ้ยพูดอะไรวะห้าขวบ ลิ้นพันกันไปหมดแล้วฮะ ก็แปะยันมา แล้วผมไล่คนเดียวเลยตอนนี้แท่นแท่นมันเพิ่งแท่นเดียวอ่ะ มันเสียเวลาไง แล้วผมก็ไล่เลย ผมไม่พังแล้ว ดักหน้าปากซอย อย่าจะแปะยันอ๋อมีคนเรียกลิฟต์ให้ว่ะ โคตรเท่ ยามรอฟาดผมเอาเปล่า เอาไม่รอว่ะ แท่นแรกเพิ่งเสร็จนะ รู้งี้เชื่อแม่ห้อยพระดีกว่าวิโห ผมใจร้อนไปแต่ว่าสวย ซ้ำไปก่อน คือจังหวะที่เรารอติมเกิดเราสามารถไล่คนอื่นได้นะแต่ว่าผมไม่ไล่เพราะว่า เขาเกิดไวมากๆเลย ผมก็เลยต้องจำเป็นที่ต้องมาซ้ำนะ แล้วแท่นเขาเนี่ยเพิ่งได้แค่แท่นเดียวยังไม่ได้เซตด้วยเราเลยแบบชิวๆได้เลย ผมบอกว่าต้องหาเลยขี้เกียจเดินแล้ว เจอนายยามที่ถือยาอยู่ ขึ้นไปก่อน เอาติดไง ตรงนู้นมีคนฮะ ตรงพิธีขวาเนี่ย วิ่งมาแล้วด้วย โดดด้วย นิพาเซตแล้ว โอเค ขวา ประตูมา แต่วันนี้สามแท่แล้วเริ่มไม่โอเคแล้ว เราต้อง เราต้องไล่ล่าจริงละ รูยังไม่ได้พังเลย นิพาเป็นตัวละครที่เราดักหน้ายากเพราะว่าน้องมองเห็นผีได้ ทะลุเลย สวย เอาตีบิงนั่นแหละ บล็อกมาพยายามพยายามเดินตามเขานะ กระโดดน้ำมาแล้วก็ตีแคนเซิลไง แล้วก็ตก ต้องตีเป็นจังหวะด้วยนะเมื่อกี้ โคตรสวย โดดป่ะ ผมก็ ดับเบิลยู ค้างเลยตอนนี้ ถ้าถ้านิ้วผมรู้จัก ดับเบิลยู เมื่อไหร่คือผมจบอ่ะ โอ้ยน้ำมนต์มันนานยัง มองไม่เห็นละ ตาจะบอดอยู่แล้ว ปิงได้ยามานะเมื่อกี้ ผมไม่ที่คิวครับ เพราะว่าบาบาทอจะเสร็จแล้ว ยามอีกสองฮิต อย่างนี้รอปิงเกิดได้นะ แต่ถ้ายามลงลิฟต์ก็โดนผมเหมือนกันอะ อุ้ยผมเปิดโล่ไม่ได้เมื่อกี้ เข้าตู้เดี๋ยวเรียบร้อยตาย รีบเก็บเลย แล้วก็ไปตามปิงต่อนะ ถ้าปิงเกิดทัน แต่ถ้าเกิดไม่ทัน เกมจบ โอเคเกิดทัน แล้วผมก็เล่นปิงต่อได้ อย่ายืนนิ่งเลยไง และยอมแล้วไง ผมก็จะขอรับ อ่า ขอรับไว้แล้วกัน <laughs> รับศพนี้ไว้ ในอ้อมกอด นี่พาคนนี้อ้อมกับเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะฉีก หมดไปแล้ว แวนแวน ซ้ายขวาซ้าย โดด ปุ่ม ฟาดเปล่า หยิบน้ำไหมไม่หยิบด้วย จะเก็บไว้ฟาดอย่างเดียวเลย เรามีตีของตกพร้อมแล้วนะ ฟาดมา ไม่ฟาดด้วยยึกยักคนนี้สเต็ปสูงมากเลยนะ เดาอะไรเขายากว่ะ หยิบน้ำไม่หยิบด้วยเป็นไง มุดเปล่า ไม่โดดด้วย โอ้โหฉีกด้วยเป็นไง ของจริงว่ะ ถ้าประตูนี้ยังไม่ได้พังอีกเหรอวะเนี่ย กี่กี่ครั้งแล้ววะ ผมไม่อ้อมนะผมเดินตรงเลย โหแต่จริงๆคือบัตรบัตรร้ายขนาดนี้มันควรที่จะชิดตัวได้แล้วนะ เห็นไหมคือแค่ประตูแผ่นเดียวคือเขาฉีกได้ไกลมาก สิบวิ ต้องมุดไปขึ้นลิฟต์แหละฉลาดมากเลยวนขวา ผมดักหน้าไม่ได้เฮ้ยผมมีบัตรเท่าเหี้ยผมลืม <laughs> ผมลืม ผมคิดอะไรอยู่วะผมลืมบัตรเท่าอ่ะ ฟาดไง โดดปะ โดดจริงไม่มี fake body block เลยฮะ อุ้ยแต่ตามกว่าจะตามได้มันยากอยู่นะ ดูอย่างเมื่อกี้คือแบบประตูแผ่นหนึ่งเสียเวลาพังคือเขาฉีกได้โคตรไกลอ่ะนี่ถ้าเป็นผ้ายันด้วยนี่ผมแบบ น่าจะไกลจากเขาไปอีกนิดนึงอ่ะ โอเคครับก็สายซ้ำเนี่ยมันจะข้อดีคือมันมีแบบ portal พร้อมไง อ่าที่มีฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเออคือมันจะมีแบบ portal เอาไว้พร้อมที่จะ เก็บคนที่เกิดมาใหม่ได้แต่สำหรับคนที่แบบว่าใช้ Poltergeist มันก็จะยากนิดนึงแหละแต่เราสามารถเดินไปหาก็ได้นะถ้ามันจำเป็นโอเคครับก็มีประมาณนี้ผมสำหรับสายซ้ำนะสายซ้ำศพก็ ไม่รู้ว่าจะโดนด่าหรือเปล่าดีแต่ผมทำไว้คอนเทนต์เฉยๆแหละเพราะว่าผมเองก็เล่นสายนี้นะเพราะว่ามันทำให้ผมแบบมีเปอร์เซ็นต์ชนะได้มากกว่าเดิมอ่ะ นี่สถิติ ซ้ำศพโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ